เราเมอร์ลิน ไม่ต้องให้ถึงพิการก็ได้นี่อัลบัส
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับ ฮอเรซ ยูจีน แฟลกคัส ซลักฮอร์น และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฮอเรซ ยูจีน แฟลกคัส ซลักฮอร์นเขาเกิดในตระกูลสายเลือดบริสุทธิ์ที่เก่าแก่อย่างซลักฮอร์นแน่นอนครับว่าตระกูลของเขานั้นเป็นอีกหนึ่งตระกูลครับที่ร่ำรวยเป็นอย่างมากเขาเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับรอยยิ้มที่หวานเป็นเด็กชายที่อารมณ์ดีแต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังถูกยัดเยียดความเชื่อผิดๆเรื่องเกี่ยวกับสายเลือดผู้วิเศษแน่นอนครับว่าเขาถูกสนับสนุนให้เลือกคบกับเพื่อนที่คู่ควรเมื่อเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์แต่ถึงยังไงครับเขาก็ยังคงรักพ่อและแม่ของเขาเมื่อถึงเกณฑ์ฮอเรซก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์แน่นอนครับว่าเขาถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านสลิธีรินในทันทีฮอเรซเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับไม่แปลกเลยที่เขาจะมีเพื่อนมากมายรวมไปถึงผู้ที่เกิดจากมักเกิลด้วยใช่แล้วครับฮอเรซเขาปฏิเสธที่จะทำตามคำแนะนำของพ่อและแม่ของเขาในการที่จะเลือกคบหาคนแต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ค่อนข้างภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ตัวเองรู้จักกับเหล่าผู้คนที่มีชื่อเสียงเขาชอบคุยโวโอ้อวดเป็นอย่างมากว่าเขารู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนครับว่ารวมไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ด้วยเขามักจะเรียกชื่อเรากับว่าเขาสนิทสนมกันเป็นอย่างมากและยังพูดเสมอว่าครอบครัวของเขาใกล้ชิดกับรัฐมนตรีมากเกินกว่าความเป็นจริงหลังจากจบการศึกษาฮอเรซก็เลือกที่จะเป็นอาจารย์สอนวิชาปรุงยาในฮอกวอตส์แทนที่จะอยู่ในแสงสีการเมืองแต่เขามักจะชอบเพลิดเพลินไปกับสิทธิประโยชน์ที่เขาได้รับจากเพื่อนๆที่มีชื่อเสียงของเขาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกตัวเองว่าเขาไม่มีความสุขเลยกับการที่ต้องอยู่ในกระทรวงแต่เขาอาจจะมีความสุขกับหม้อปรุงยามากกว่าก็ได้ยังไงก็ตามเขาแสดงออกได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขารักฮอกวอตส์ครับแน่นอนครับว่าในช่วงที่เขาสอนอยู่ที่นั่นเขาได้รับเลือกให้กลายเป็นอาจารย์ประจำบ้านสลิธีรินและเขาก็ยังคงสร้างชมรมเล็กๆที่มีชื่อว่าสโมสรสลักฮอร์นอีกด้วยซึ่งสโมสรนี้มันจะประกอบไปด้วยนักเรียนที่มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากฉลาดหรืออะไรสักอย่างที่เข้ากับเขาได้เป็นอย่างดีอย่างที่เราได้เห็นกันครับในหนังเด็กๆพวกนี้ได้รับการแสดงออกได้อย่างชัดเจนถึงความลำเอียงของฮอเรซเพราะฮอเรสนะครับเขาจะดูแลเด็กพวกนี้เป็นอย่างดีเลยครับและจะดูแลอย่างเป็นพิเศษด้วยแต่ถึงยังไงเด็กที่เข้าร่วมสโมสรสลักฮอร์นได้นั้นต้องบอกเลยครับว่าสายตาของฮอเรสเฉียบขาดเป็นอย่างมากๆเลยครับเพราะหลายๆคนนั้นล้วนมีหน้ามีตาในโลกเวทมนต์เป็นอย่างมากในสายงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองควิดดิชหรือแม้กระทั่งสื่อต่างๆแต่ถึงแม้ว่าเขาจะลำเอียงยังไงนะครับเขาก็มักจะปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างสมเหตุสมผลและสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างโดโลเรส อัมบริดจ์นะครับเขาไม่เคยคุยหรือทักทายแม้แต่สักครั้งเดียวเลยนะครับกับเธอทั้งๆที่เธอเองเป็นนักเรียนในบ้านของเขาแท้ๆและแล้วเรื่องราวที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขาก็มาถึงครับเมื่อเขา มีนักเรียนคนโปรดอยู่คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าทอมมาวาโลริดเดิลซึ่งเป็นนักเรียนที่เขาโปรดปรานเป็นอย่างมากๆเลยครับทอมเป็นเด็กที่ฉลาดมากและฉลาดกว่าใครๆทั้งนั้นอีกทั้งยังเป็นคนที่ขี้ประจบประแจงอีกต่างหากดัมเบิลดอร์เคยเอ่ยปากเตือนเขาแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับทอมแต่ฮอเรซคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วด้วยสายตาของเขาดัมเบิลดอร์นี่แหละที่ไม่ยุติธรรมเอาซะเลยเขาไม่ชอบเด็กคนนี้ตั้งแต่เอาทอมมาจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าและแล้วในค่ำคืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เขาจัดงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำในห้องทำงานของเขาที่เต็มไปด้วยเด็กบ้านสลิธีรินรวมไปถึงทอมด้วยหลังจากงานเลี้ยงนั้นจบทอมที่อาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่เลยถามอาจารย์ของเขาเรื่องเกี่ยวกับฮอครักซ์ว่ามันทำงานยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบ่งวิญญาณออกเป็นเจ็ดส่วนล่ะเนื่องจากเลขเจ็ดนั้นเป็นตัวเลขที่ทรงพลังเป็นอย่างมากแน่นอนครับว่าฮอเรซตกใจเป็นอย่างมากครับกับคำถามนั้นแต่ถึงยังไงครับเขาก็คิดซะว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีของเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเขาจึงเลือกที่จะตอบทอมไปแน่นอนครับว่าสิ่งที่ฮอเรซพูดในวันนั้นมันจะกลายเป็นบาปที่ติดตัวของเขาไปตลอดกาลเมื่อทอมออกจากฮอกวอตส์ไปนั้นอย่างที่เราได้รู้กันครับเขาได้รับเสนองานดีๆมากมายเลยครับแต่ทอมเลือกที่จะปฏิเสธมันและนั่นทำให้ฮอเรซไม่พอใจเป็นอย่างมากครับและดูเหมือนกับว่าทอมไม่ใช่เด็กที่เขาคิดตั้งแต่แรกเมื่อถึงช่วงที่ลอร์ดโวลเดอมอร์เรืองอำนาจอันที่จริงแล้วนะครับฮอเรซไม่คิดว่าเป็นทอมเนื่องจากว่ารูปร่างหน้าตาของเขานั้นไม่มีความคล้ายคลึงกับทอมเลยครับเขาเปลี่ยนไปมากแต่แล้วฮอเรซก็ได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้วเจ้าแห่งศาสตร์มืดคนนั้นก็คือทอมลิดเดิลเขาตกใจเป็นอย่างมากครับเมื่อลอร์ดโวลเดอมอร์กลับมายังฮอกวอตส์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะพยายามเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดฮอเรซที่รู้ว่าทอมมาถึงที่โรงเรียนฮอกวอตส์เขาจึงเข้าไปซ่อนในห้องทำงานของเขาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพบหน้ากับทอมและเขาดีใจเป็นอย่างมากครับที่ทอมไม่แวะไปหาเขาเลยแต่แล้วเรื่องราวชวนบาดใจของเขาก็มาถึงครับเมื่อมีข่าวว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ไม่มีวันตายฮอเรซเชื่อว่าเป็นความผิดของเขาที่ไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮอครักซ์ให้กับทอมได้รับรู้มันทำให้เขาเกิดอาการล้มป่วยอย่างหนักด้วยความผิดและความกลัวของเขาแต่ถึงยังไงครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ยังให้การดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่มันกลับยิ่งทำให้ฮอเรซกลับรู้สึกผิดเป็นอย่างมากและเขาเลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครล่วงรู้เป็นอันขาดหลังจากนั้นครับฮอเรซก็ยังคงสอนอยู่ที่ฮอกวอตส์เรื่อยมาโดยตลอดโดยความคิดของเขาที่ว่าการอยู่ที่ฮอกวอตส์นั้นมันน่าจะปลอดภัยมากกว่าที่เขาไปอยู่ในที่ไหนๆแน่นอนครับว่าในระหว่างที่เขาสอนนั้นเขามีนักเรียนมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูเซียสมัลฟอยหรือแม้กระทั่งผู้สืบทอดตำแหน่งอาจารย์ปรุงยาของเขาอย่างเซเวรัส สเนปและลิลลี่ซึ่งฮอเรซชอบเธอเป็นพิเศษเลยครับเธอเป็นนักเรียนที่เขาชอบเป็นอย่างมากและจะเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เขาชอบตลอดกาลเธอเป็นเด็กที่ดีรอยยิ้มที่สดใสมาพร้อมกับแววตาที่สวยของเธอแต่แล้วเธอก็ต้องจากไปด้วยน้ำมือของลอร์ดโวลเดอมอร์ในก็อดริกฮอลโลและในคืนนั้นเองเป็นคืนที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดถูกโค่นล้มไปโดยเด็กตามคำทำนายฮอเรซดีใจเป็นอย่างมากมากกว่าใครไหนๆในโลกเวทมนต์นั่นก็เป็นเพราะว่าการตายของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นก็หมายความว่าเขาไม่เคยสร้างฮอครักซ์ได้สำเร็จแต่ด้วยความดีใจที่มากจนเกินไปนั่นเองครับทำให้อัลบัส ดัมเบิลดอร์สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เนื่องจากเขาสังเกตเห็นความผิดปกติของฮอเรซว่าเหมือนกับว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ เขาจึงพยายามถามฮอเรซอย่างอ่อนโยนครับว่าฮอเรซเก็บซ่อนความลับอะไรเอาไว้อยู่ แน่นอนครับว่าฮอเรซเงียบครับ และไม่กี่วันหลังจากนั้นฮอเรซก็ลาออกจากฮอกวอตส์ไป หลังจากที่ลาออกจากฮอกวอตส์ไปนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตเกษียณของเขาในบ้านหลังเก่าๆของเขา เขามักจะชอบอ่านหนังสืออยู่เสมอ และไปเยี่ยมอดีตสมาชิกสลักฮอร์นและเชิญพวกเขามากินเลี้ยงที่บ้าน แต่ความสุขนั้นก็ไม่ได้อยู่นานสักเท่าไหร่เลยครับ เมื่อในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฮอเรซได้รับข่าวการกลับมาของลอร์ดโวลเดอมอร์ ความรู้สึกผิดที่เขามีนั้น มันกลับมาย้ำเตือนเขาว่าโวลเดอมอร์อาจจะสร้างฮอครักซ์ได้และสำเร็จ ฮอเรซกลัวเป็นอย่างมากครับ เขาจึงแอบหวังว่าถ้าเขาอยู่ที่ฮอกวอตส์แล้วก็มันน่าจะปลอดภัยมากกว่านี้แน่นอน แต่เนื่องจากความรู้สึกผิดที่มันมากของเขานั้น เขาจึงแก้ไขความทรงจำของเขา และแอบซ่อนตัวเองจากความอับอายกับสิ่งที่เขาก่อ และแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คอบันแยกลีก็บุกมาที่บ้านของฮอเรซ แต่โชคยังดีครับที่ฮอเรซไหวตัวได้ทัน และแปลงร่างเป็นเก้าอี้นวม โชคดีครับที่เขาไม่ถูกจับได้จากเหตุการณ์นั้น นั่นจึงทำให้ฮอเรซคิดว่าโวลเดอมอร์ต้องการที่จะสังหารผู้ที่รู้ความลับของเขา นั่นจึงเป็นเหตุทำให้ฮอเรซต้องไปแอบกบดานในบ้านของพวกมาเกิล เขาไปแอบหลายต่อหลายที่ครับเพื่อรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ และในช่วงที่เขากำลังแอบซ่อนอยู่นั่นเอง เขาก็ยังพอมีเวลาในการเสพข่าวจากเดดดี้พอเฟกอยู่บ้าง อย่างเช่นข่าวโดโลเรสที่ถูกทำร้ายโดยฝูงพวกเซนทอร์ แม้ว่าเขาจะไม่ชอบเธอ แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าป้าแกไปทำอะไรเอาไว้ กลับมาที่ฮอเรซครับ แม้ว่าเขาจะพยายามหนีเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่อาจหนีอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่มาพร้อมกับแฮร์รี่ได้ เขาตกใจเป็นอย่างมากครับ เขาจึงรีบทำลายบ้านและสาดเลือดมังกรบนผนัง และปลอมเป็นเก้าอี้เพื่อหวังว่าจะหลอกอัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้ว่าเขาถูกลักพาตัวไป หรือไม่ก็โดนสังหารไปแล้ว แต่ถึงยังไงมีเหรอจะสามารถตบตาของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้ และสุดท้ายอย่างที่เราได้รู้กันครับ ฮอเรซ สลักฮอร์นก็ยอมมาพร้อมกับเขา พร้อมกับขอขึ้นเงินเดือนด้วย เมื่อเขากลับมาที่ฮอกวอตส์เขาก็กลับมาสอนวิชาปรุงยาด้วยความดีใจ พร้อมกับก่อตั้งสโมสรสลักฮอร์นมาอีกครั้งหนึ่ง และกวาดสายตาเพื่อเฟ้นหาดาวดวงใหม่ รวมไปถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย ที่เขาเชื่อว่าแฮร์รี่เข้าใจวิชาที่เขาสอนได้เป็นอย่างดี แต่เปล่าเลยครับ อันที่จริงแล้วแฮร์รี่ได้หนังสือมาจากเจ้าชายเลือดผสม หรือหนังสือของสเนปต่างหาก ซึ่งแน่นอนครับว่าแฮร์รี่ใช้หนังสือนี้ได้เป็นอย่างดีในคาบเรียนของเขา และทำให้แฮร์รี่ได้นำยานำโชคไป ต่อมาอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็มอบหมายงานให้กับแฮร์รี่ให้เขาไปเอาความทรงจำที่แท้จริงมาจากฮอเรซ ซลักฮอร์น แน่นอนครับว่าความพยายามครั้งแรกของเขาทำให้ฮอเรซโมโหเป็นอย่างมากครับ ฮอเรซตะคอกแฮร์รี่ให้ออกไป และเขาจะไม่มีวันเปิดโอกาสให้แฮร์รี่ไปรอบที่สองอีก แต่ถึงยังไงครับเชื่อว่าเขาจะไม่คุยกับแฮร์รี่เลย นั่นก็เพราะรอนโดนเสน่ห์ครับ แล้วก็ได้ฮอเรซนี่แหละครับมาช่วยในรอบแรก และต่อมาก็โดนพิษอีกรอบนึงครับ แต่ก็ถูกช่วยไว้โดยแฮร์รี่ และค่ำคืนที่แสนวุ่นวายก็ผ่านพ้นไป หลังจากนั้นในคืนหนึ่งที่กระท่อมของแฮกริด หลังจากการอำลาจากไปของอารากอก ฮอเรซก็ยอมเล่าเรื่องราวที่แท้จริงของลอร์ดโวลเดอมอร์ให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ฟัง อย่างไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ หลังจากดื่มไวน์ไปอย่างหนัก ขากลับมาครับแฮร์รี่ก็ยังช่วยเขาก็ยังได้พิษของอะโคแมนทูล่าจากอารากอกอีกด้วย หลังจากนั้นครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ถูกสังหารโดยสเนปฮอเรซเสียใจเป็นอย่างมากครับเขาคิดว่าเขารู้จักสเนปดีพอแล้วและสเนปไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ถึงยังไงครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังคงสอนที่ฮอกวอตส์อยู่และยังคงเป็นหัวหน้าประจำบ้านสลิธีรินภายหลังนะครับสเนปกลายมาเป็นอาจารย์ใหญ่และครูที่เหลืออยู่ไม่กี่คนเพื่อคอยปกป้องนักเรียนจากผู้เสพความตายหนึ่งในนั้นก็คือฮอเรซด้วยครับและแล้วเมื่อมิโนวาเธอต่อสู้กับเซวารัสสเนปแน่นอนครับว่าฮอเรซก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ช่วยเธอและช่วยยึดปราสาทคืนอันที่จริงแล้วนะครับหลายคนคิดว่าฮอเรสนะครับหลังจากนั้นเขาหนีไปจากฮอกวอตส์แต่เปล่าเลยครับเขาไปเรียกกำลังเสริมกลับมาตั้งหากโดยเขาไปรวบรวมร้านแถวๆนั้นเป็นจำนวนมากเพื่อมาช่วยสงครามในครั้งนี้เมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นฮอเรซก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ข้างกับมักกอนนากัลพร้อมกับคิงส์ลีย์พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดไม่มีผู้เสพความตายคนไหนจะสามารถต้านทานของพลังพวกเขาได้เลยและรู้ไหมครับว่าฮอเรซเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ต้องการจะสู้กับลอร์ดวอลเดอมอร์เพื่อที่เขาต้องการจะลบล้างความผิดในการกระทำของเขาเอาไว้แต่แล้วอย่างที่เราได้รู้กันครับลอร์ดวอลเดอมอร์ถูกจัดการโดยแฮร์รี่พอตเตอร์หลังจากจบสงครามในครั้งนั้นนะครับฮอเรซก็ได้นั่งในห้องโถงใหญ่และเล่าว่าไม้กายสิทธิ์ของเขาหายไปแล้วในระหว่างการต่อสู้นั้นเขาจะสู้ได้ยังไงล่ะแต่เปล่าเลยครับมันอยู่ในเสื้อคลุมของเขาและมันทำให้เขาสามารถจัดการผู้เสพความตายไปได้ สองถึงสาม คนหลังจากนั้นนะครับเขายังคงสอนในฐานะอาจารย์อยู่ความกล้าหาญของเขานั้นเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีครับในบ้านสลิธีรินและหลังจากนั้นในปี สองพันสิบหก เขาก็เลือกที่จะเกษียณอย่างถาวรและภาพของเขาก็จะอยู่ในห้องนั่งเล่นของสลิธีรินอย่างมีเกียรติตลอดไปเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของฮอเรซ ยูจีน แฟลกคัส ซลักฮอร์นและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ